ในที่สุด
น้องคนนี้ก็มาแล้วนะคะ
น้องมีชื่อว่า มิลิโอ
ไมโล ไมโลค่ะจบ
ก็เราจะมาเล่นน้องกันนะคะวันนี้
คือยังไง
คุณน้องน่ารักมาก
โอ้ดอกเก่งดอกเก่งตาหลุนนะ
นี่ พรบคุ้มครองไฟต้องเข้า
ไปค่ะช่วงต่อไป
ข้ามเตือน
คลิปนี้จะมีคำหยาบเล็กน้อยถึงปานกลางไม่ก็ถึงมากที่สุด
เพราะฉะนั้น
ต้องถอนวิญญาณมาเพื่อรับชมไม่ก็ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะดูคลิปกันให้สนุกนะคะ
ช่วง
สาระ แน่
ช่วงนี้สิบปีมีครั้ง
อ่ะเลิกพูดแล้วมาดู skill กันค่ะ
skill ติดตัวน้องนะคะ
เมื่อโจมตีศัตรูก็จะติดเผา
และถ้าเรา buff เพื่อนนะคะ
เราสามารถทำให้เพื่อนตีติดเผาได้ด้วยโอโล skill ที่หนึ่ง
skill นักเตะแข้งสายฟ้า
ไมโลจะเตะลูกบอลไฟออกไป
เมื่อโดนศัตรูก็จะกระเด็นและสร้าง
ก็
damage เป็นวงกว้าง
คือมันรถไหมคือมันรถนะ
ตัวแม่ skill ที่สองคือน้องจะ buff เพื่อนให้ตีไกลขึ้นมีฮิวเรื่อยๆด้วยนะ
แล้ว Oh my gosh
skill ที่สามค่ะ ใส่โล่ค่ะ จบส่วน ulti ก็จะล้างสถานะแล้วก็มอบต้านสถานะให้เพื่อน มีแค่นี้แล้วก็ไม่สามารถล้างยกได้นะคะทุกคนหวังว่าจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจ
คือนี่หน่อยนะ
ก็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 มาตอนแรกกันเลยนะคะว้าวได้ support
คือน่าแปลกใจมากเลย
คือฉันจะเล่นได้ปะคือแบบไม่มั่นใจเลยอะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เคยไปแอบเล่นช่ำคือแบบงงไหมนี่เข้าปุ๊บ
ไหม
เล่นเลยแมทคลิปด้วยเล่นหลังไมค์จบ
แล้วไง
หน้าใหม่ฉันก็เล่นไม่เป็นเหมือนเดิม
แล้วตาแรกเราก็จะมาเล่น sup กันนะคะทุกคน
ออก sup แบบคนจี
แล้วตานี้
เกมเหวี่ยง rank แบบ oh my god
คือยังไง
แล้วคือเกมอื่นอะพอเหวี่ยงอยู่นะแก
แต่นางจะอยู่ใน
ช่วงสาม rank ที่อยู่ใกล้เคียงเราไง
แต่เกมนี้คือ
เอา silver มาเลยจ้า
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว support ที่จริงใจจะ sup ให้ทุกคนเองตอนนี้ฉันกดมากับ
แล้ว
carry และป่านะคะ ถ้าไม่เห็นกรอบ
คน
rank carry เนี่ยก็ปิดไว้นะเขาอยู่
คือ คือ
rank grandmaster
คือขึ้นไปยังไงก่อน
ฉันเห็นแล้วฉันแบบ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เอาเลยพี่ติตานะ
หยุ่มมัน sup ที่ดีไม่มีไม่ได้แล้ว
ค่ะ carry ฝั่งนู้นอิจฉาละสินะ
อะไรอีเวน
ฉันไม่ได้ด่ามันนะทุกคน คือนางมีนามว่าชื่อเวนจริงๆ
ว้ายลอยเหรอพี่จิตนา
เอาค่ะ ยิงมันมั่นใจไม่กลัว
sup ดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
แล้วคือนี่ flicker อะไรไง carry มันไม่ตายอะไรอ่ะแต่มันแทนค่ะว้าแล้วมันไม่ตายอ่ะคือเป็นไร
แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้า
เราได้เห็นกีกัน
Oh my god
สรุปมันไม่อยากเห็นกีฉัน
กีไมโลมันไม่ดีตรงไหน กีไมโลก็มีหัวใจนะ แล้วคือต้นเกมอยากจะบอกว่า
ค่ะ
เลนฉันโดนลุมระยำหนักมาก
เพราะฉะนั้น
ตัดช่วงต้นเกมออก จบ
ส้นตี
แคทเธอรีนฉันมาแล้วอเมริกา
ใครใครทำแคทเธอรีนแคทเธอรีนยิงมัน
แคท คนนี้จะปล่อยไหม
ไม่ค่ะ
ตายไปค่ะ
อะไร
คือกลัวไหม
ใช่กูกลัวกลัวมากล้างค่ะ
อ่ะ คุณสมันแตนนะ แล้วยังไม่พอใจคือยังหิวอยู่
ก็โดนยิงตายไปนั่นแหละค่ะ
คือแบบ sup ดีเกินปะ
โอ้แคทเธอรีนยิงมัน
แล้วเป็นไรไม่ตายอ่ะ เป็นไร
ว่าฉันอยู่ในดงตีนฉันอยู่ในดงตีน
แม้ว่าจะโดนล้วง แต่เราก็ยังใส่ใจเพื่อนเสมอนะคะ
ก็คือ buff เพื่อนเลย
ยิงค่ะแคทเธอรีนคนมี sup อยู่ข้างกายเขาไม่ต้องกลัวค่ะ
แต่ฉันโดนล้วงค่ะ
โอ้มันกลางปีกมาเลยกลางปีกว่าสวยเหรอ
ดอก ไม่สวยค่ะ
นี่ถีบใส่ไล่ส่งมาช่วยดังรู้ใจค่ะพี่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเป็น sup ที่ดีที่จริงใจไง
เอาไปเลยค่ะ
ลดค่ะ นั่นแหละอลังเม็ดให้แกอลังเม็ดอีมาสเตอร์ยีคือจะล้วงให้ได้เลย
ให้ skill buff ไม่มีอ่ะแต่ลดอยู่นะ
แต่เพื่อนเราพอยิงสู้ได้ แล้วป่าทีมเราเข้ามาด้วยไง
อีดอกเตะกระเด็นเลยแล้วคือตายเลยไง
ก็มันเจิ้งเกินอ่ะพี่
และอีทีมนู้นคือไปตีบารอนมาตั้งแต่ตอนไหนก่อน
แต่ก็ยืน buff เคทลีนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือมั่นใจมาก
มั่นใจมันกี่
แต่ตอนนี้คือไดโนเสาร์จะตายยัง
ว้าแล้วเพื่อนออกไปล้วงแล้วนะคะตอนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ขีดโหนั่นแหละดอก
คือขีดสักที
เลขคนขี่มันหนีไปแล้ววะแก
ไม่แคร์
เพราะแถวนี้ก็มีคนมั่นอีกหนึ่งคนนะจ๊ะ
ว้ายว้ายนางสวนนางสวน
นางมีสวน สวนอะไร
อันนี้ก็ตายนะคะตายบักเข้มเบะ
แคทเธอรีนยิงมันอ๋อแคทเธอรีนไปไม่รอดหรอก
จะน่ายิงค่ะ
โล
แล้วคือแบบ
carry สองตัวคือดีสองตัวโลมาเอาบาลอนกันค่ะ แล้วก็โดนแย่งค่ะ และฉันก็ตายคู่ใหม่ไม่ยอมเพราะยังไม่แพ้ค่ะ
เอาเลยพี่จิตนาฉันบัฟให้ละ
buff แขนจิตนาให้ยาวขึ้น
ยิงค่ะอย่าไปกลัว
มีฉันอยู่ทั้งคน
ว้ายกลัวบ้างกลัวหน่อย
ชีวิตนี้คือกลัวหน่อย หมายถึงหล่อนนะคะมันจะหยี
อะไรข้างหลังนั้นอะไร
นี่ค่ะ นี
บัฟ
่ตีไกลคนสวยว้ายเลยเหรอพี่จิตนาโห
โหเลยเหรอพี่จิตนา
ว้ายพี่จิตนา
อ๋อไม่อีกอ่ะเดี๋ยวไม่เรารังแค่นี้ค่ะ
มึงมาแน่ มาให้กูตบให้หนำใจ เดี๋ยวแล้วคือ
ให้ฉันขี่เหรอคุณนายฉันขี่ไม่เป็น
ถ้าพวกพี่มั่นใจในตัวหนู หนูขอบายค่ะ แต่หนูต้องทำตอนนี้เราก็มาดันคลิปนะคะ
ซิลนะจ๊ะซิลนะจ๊ะ
คืนนี้มีปืนและในระหว่างที่เราไฟกันอยู่นั้น
นะ พี่จิตนาคุณเลิศมาก
กูจบเลยคนละสมันแตนเอาไม่ก็ ตอนนี้ก็ตาแรกก็เรียบร้อยตาที่สองเราจะมาออกเวทกันนะคะ
เดี๋ยว
คนนี้มั่นใจ มั่นใจว่าจึงแน่ แม้ว่าจะได้เล่น carry
แต่พี่ก็ยังมั่นใจในไมโลนะคะ
คือมันเล่นได้เชื่อสิ คือถ้าไม่เชื่อคือคืนนี้หน่อยนะ คืนนี้ร้องไห้นะ ทำไมเราไม่เชื่อใจกันบ้าง คือเสียใจนะเว้ย คือแบบ เฮ้ย มันไม่ได้ปะ เราทำได้ไหม
ทำได้ค่ะไม่ต้องถามก็รู้ว่าทำได้
เนาะสระกะไปกันค่ะสระกะพร้อมที่จะสู้ชีวิตหรือยัง
ไม่ค่ะ
แล้วคือ มีคนมาผิดเลนแก แต่เราจะไม่บอกเนาะว่าเขามาผิดเลนเออเขารู้ตัวละ จดจำแล้วเอาไปใช้ค่ะ
เตะบอลไปค่ะ
แล้วปึ้ง นี่ต่อจำนางแพะมาอะไร คือคุณพี่เป็นแค่แพะ
แพ้หรือจะสู้
มาเลตเติ้ลโพเซสลกะ เห็นไหมคือขู่แค่นี้คือนางกลัวเลยนางถอยเลย ว้ายมาค่ะตอนนี้เพื่อนฉันมาละ
เลิกมันค่ะเตี้ย
พวก แต่ฉันเจ็บอะโอ้ my god ไอ้ก
คือพี่รักได้ไหมคะ
มาขนาดนี้คือต้องได้นะคะ
ลดแล้วคือได้คิวชาม
ค่ะ คือกลัวอะไรก็แค่แพ้ปะกลัวอะไรอะ
ไม่กลัวค่ะ
ตอนนี้คือทีมฉัน fierce มากค่ะแบบ กลัวไหม ไม่ค่ะ
ว้ายแล้วอย่าออกมาอีดอก
มันทำลายหมาอีดอก
มันทำร้ายมาลิตเติ้ลโพเซ่
แต่ได้อยู่ได้อยู่ว้ายว้าย สู้ชีวิตชิบหายแต่ เอ พี ซี ได้ kill อะถือว่าคุ้มเนาะจรกะเนาะอืม
เลิกมายิงค่ะ
อีจันดานยิงมายิงกลับไม่คล่องนะ
แล้วคูแรงมากเห็นบ้างเมื่อกี้
แย่งได้แย่งนะคะนั่น
late game เมื่อไหร่พี่บอกได้เลยว่า professional อ๋อ
มันฉันฉันฉันแซ่
แล้ว carry มันหนีดอกว่าจะลวงสักหน่อย
อะไรอ่ะคือไม่สู้เลย
คือแปนี้ควรเลิกก่อน
คือมีปัญหาอะไร
ตกมันเหรอคะเลิกค่ะเลิกมันเม็ดค่ะ
โอ้ยตอนนี้คือฉันเริ่มแรงละ
late game เป็นกีนะค่ะ
เอ ดี ซี ที่จริงใจมานะคะ
ไปค่ะจัดการ
และจะควบเพื่อ
ไม่สนค่ะตอนนี้คือฉันแรงมาก
ว้ายนี่ค่ะ carry ที่จริงใจ
คือ sup ให้เพื่อนได้ด้วย oh my god
อีแปตกมันนี่หลายเรื่องแล้วโอ้
คือเป็นเตี้ยอะไรคะ
คือปล่อยไว้ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้นั่นแหละค่ะเลิศฉีดค่ะเวอร์เวอร์
คือเซลมาก
แล้วมังกรตอนแรกก็เป็นของเรา
Oh my god เอ ดี ซี ที่จริงใจมาช่วยแล้ว
เดี๋ยวฉัน buff ให้นะคุณพี่ไปเลยค่ะว่าไปแล้วเรากลัวไหมกลัวค่ะอีดอกก็ไหลอ๋ออ๋ออ้าวโอเคอีสวย oh my god ไปค่ะไปค่ะไปเลยค่ะนั่นเลยค่ะ oh my god ไปค่ะเลิศ
ก็คือได้ double kill แล้ว oh my god
ใครจะต้านล่ะจุดนี้ก็มา fight ที่ดีที่เดิมเหมือนเดิมแล้วนะคะเหมือน feel เดซาวูโอ๊ยวูวูยิงกูวูเอ็ดเดียวใช่ไหมได้พี่ดอกไปค่ะ
คือมีไมโลอยู่ทั้งคนคือกลัวอะไร
ไม่กลัวค่ะเขาไปเลยคือช่วยแบบ support จิตใจนั่น
แล้วปิงดูดเลือดคือรักเพื่อนมาก
ว้าแต่รักฉันเลิศค่ะก็คือฉีดตายเลยเย็ดเลียว
ความสวยมากแล้ว fight นี้เราก็แพ้
แต่ได้ Baron ค่ะถือว่าสบายใจ
มั้ง carry ที่จริงใจมาช่วยเรา
โครักหนีไป
นี่จัดการได้ค่ะคือมันจะหนีไงคือแบบเป็นไรก็จบเป็นลมแดดตาย
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้ทีมเรามีเยอะกว่าเรามั่นใจ
จะเอาอะไรไปแพ้ไฟก่อนไม่มี buff ฮิวค่ะ
เราเป็น carry ประเภทให้เพื่อนยิงแทนเราค่ะ
carry ประเภทเซลปีเพียถอกไปเลยค่ะจัดการหนูกับโซลกะมาเลเตนโพเซ่จะช่วยเอง
ว้ายเอาตกตายเลยว่า
ตัวใครตัวมันค่ะตัวใครตัวมันค่ะยุ่งค่ะไปค่ะ
วิ่งสุรกะวิ่ง oh my god สุรกะไม่นะ
อ๋อยังอยู่
สุรกะไม่นะ oh my god สุรกะ
อีปิงดูดเลือดนี่เป็นไรคิดว่าดูดเลือดแล้วเท่เหรอไม่เท่ค่ะหนีฉันแรงนะคะกลัวสิกลัวสิกลัวกูสิ
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่กลัวเลย
อ๋อนั่นแหละค่ะไปค่ะเลิศค่ะเลิศ
ก็แบบว่าไม่ตายฟรีเนาะ
และตอนนี้คนเลิกทำเพื่อนฉันได้ละคือฉันปล่อยพวกหล่อนสบายเกินมาแล้วใช่ไหมคิดไปเลยค่ะอีนางแพ้
อีนางนี่ด้วยมันหลายเรื่อง
แล้วยังไงว้ายเขาไม่ยังไงค่ะพี่คือคือคือหนูแค่ถามเฉยๆเออไม่ได้ถามค่ะจะบิดเบียนทำไมแล้วช็อตนี้คือยังไงคือไม่กลัวเลยกลัวผีค่ะคือยังไงคือนางไม่กลัวอะไรเลยพวกเราคือ carry กับ mage นะคะคือกลัวหน่อยกลัวบ้างแล้วฉัน skill อะไรแต่ก็ตายอยู่ดีนั่นแหละค่ะแล้วทำไมดูเหมือนจะแพ้เขาเป็นเพราะอะไร
อ๋อรู้ละ
เป็นเพราะนางไดโนเสาร์นี่ใช่ไหม
โอ้ฉันแรงมากฉันแรงแบบ oh my god
แล้วมันยังไง
ที่ไดโนเสาร์ไม่เข้าค่ะ
จะเอายังไงดีเนาะ
โอ้เขาเริ่มหนีแล้วเขาเริ่มแบบไม่ใจแล้วเขาเริ่มกลัว
แล้วแมวบ้านฉันคือคันโพแซไม่หยุดหยุดมันค่ะหยุดทำร้ายเด็กค่ะ
คนนิสัยไม่ดีกันเลย
เอาหนังไปกินค่ะโอ้
แรงมาก
คือนางหนีเลย
คือมันเม็ดเยอะนะ Oh my god
คิด
ดีแล้วหรือยัง
พี่ไอแครี่ฉันมากันบ้าง
อ๋อแต่เพื่อนได้ไดโนเสาร์มาเอาลอดล้อมรอยไดโนเสาร์ตัวแม่
ไดโนเสาร์เล็บเจลปืนกล
ดอกรีบขึ้นไว้กันบ้านเอาไปก่อนค่ะทีนี้กันบ้านสบายขึ้นเยอะอีดอก
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจคุณเลิกดันค่ะ
คนนี้จิ้วๆนะ
มอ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 ฉีดค่ะมอ
อีดอกตายเลย
คือยังอ่ะ
คือกลัวเลยไดโนเสาร์คำรามเมื่อกี้
เขายังมั่นเหรอคะมอนะคะ
แล้วคำถามคือทำไม late game เหมือนจะแพ้
เพราะเหตุใดคืออย่านะ
อุ้ยมันเอาแพะสู้มันเอาแพะสู้
คนนี้มอใส่นะคะมอใส่นะมอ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 
โอ้แล้วหนีจริงอีดอก
แล้วคือเพื่อนไปแล้ว
ไดโนเสาร์เล็บเจลปืน
มอ นี่มอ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 ตายอีดอกตายตายหมดเลิศค่ะ
เขาสวยมาก
ว้ายแล้วคือยังไงจะชนะฉันหรือไม่ใช่ค่ะคือมายืนหน้าบ้านนี้แล้ว
บอกได้เลยว่าไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ
โอ้แล้วคุณได้คิวเลย
เดี๋ยวรู้สึกได้เหมือนมีคนตาม
นางตามจริงค่ะ
ว้ายว้าย oh my god
อะไร
ว้าย oh my gosh oh my gosh oh my gosh คือหนีค่ะจบได้ค่ะมั่นใจค่ะ
นี่เวอร์เวอร์เวอร์
พี่เล่น Dead by กับเดนมาก่อน
คือพี่โจเก่งมาก
ฮะ อะไรอ่ะ ตายอะไรอ่ะฮะ อะไรนะเอ้าแล้วคือเอ้า เอ้าตายหมดเลยเอ้าเอออยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำส่วนตอนนี้ก็เป็นทองเข็มทองเข็ม ของแถมอีดอเออ
ก็ล้อมเหรอหมดคนวอ
เซราฟีนห้าตัวเซลเม็ด
แน่นอนค่ะ
ไปค่ะเริ่มหรอ
คุณนับเป๊ะ
ฉันก็ต้องเป๊ะจริง
ปะเอาล่ะรู้เลยทีมหญิงแท้
หล่อนเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะ ถูกปะ
โอ้
เออนั่นแหละค่ะว้ายมันน่ากลัวมาก
ว้ายน่ากลัวจริง
Oh my god คือยังไม่ตายอยู่ดีกันนักไม่ได้ใช่ไหม
ก็แหกปากใส่ไปเลย
ตายตายสิตายอ๋อเพื่อนก็ตาย <laughs> อะไรอ่ะไม่เพื่อนหนูคิดแทนคุณพี่
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
ใช่ ใช่กูตายโอ้ยเพื่อนช่วยฉันเพื่อนช่วยฉันโอ้ my god นั่นแหละรถรถค่ะรถค่ะไปค่ะ มาค่ะฉัน comeback คนนี้กลัวไหมไม่เคย
ไปค่ะ
เย่เย่เย่มีการมีการ
ว้ายสวยสวยสวยเออสวยเอาแลกคิวไปเลย
double kill
อีนางรักดวงดาว
มันต้องโดนตบแต่มันหลบเก่งอ่ะเขาไม่ได้เลยไงแล้วคือรักตึงตัวฉีดตัวคืออะไรอะ
พี่ไม่แคร์ค่ะน้องปะพี่เลยค่ะ
พี่เป็นดาราไงโอ้นี่
โอ้โหแล้วคือไฟนวมมากหมายถึงเขา
เซราฟีแล้วคือเซราฟีคนนั้นอยู่ในไฟเออเออไอดอกตายแล้วเออ
เดี๋ยวฉันล้างแค้นให้พวกนี้มันร้ายมันคือนางงูพิษค่ะ
ว้ายว้ายค่ะ ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันอยู่แสนไกล
ยคนนี้รู้นะเขาน้อง
โลก
มาแอบมองดาราสาวสวยดารา <laughs> ตัวแม่ตัวมะค่ะห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันอยู่แสนไกล flicker ใส่แบบไม่มีปัญหาตายแน่นอนค่ะความสวยอุ้ยแล้วคือเพื่อนร้องเพลงสวยมากแต่เราไม่มีร้องด้วยอ่ะเย่เย่เย่
แต่ คน
This time I want ซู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 แล้วคืออะไรไม่ตายเลยอีน้องสั่นร้องเพลงป้าโอ้โห โอ้นั่นแหละเลิศ อะไรอีนี่อะไรคือเมาอะไรก่อนว่าเป็นดวงดาวแล้วทำอะไรก็ได้หรอคนนี้ก็เป็นดาราป้าก็เหมือนดวงดาวนั่นแหละค่ะอย่ามั่นค่ะไปแกคือพร้อมป้าร้องค่ะเวอร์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 แล้วคือประสานเสียงเวอร์ไม่รอดให้มันรู้ไปไม่รอดให้มันรู้ไปไปเลยค่ะนักร้องตัวแม่ชิโน you know ชิโน you know ลูกกียูนะลูกกีมีออลูกกียูนะลูกกีมีออโอ้นั่นแหละลดค่ะไปอีกค่ะแล้วคือฉันได้หมดเลย <laughs> ลดนะเธอเปิดเราตามเราตามเธอเปิดนะโอเคแล้วคือเพื่อนเปิดเลยไงก็ตามค่ะ
Oh my god Oh my god
Oh my god คือรักร้องไห้ละอีดอกอุ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะอุ้ย คือเวอร์นะแล้วตอนนี้ฉันตัวใหญ่มากเพราะฉันฆ่ารักไปเยอะเวอร์ให้ดูท่า warp ค่ะคือมันสวยนะเพราะตัวใหญ่แล้วมันสวยมากมารวมตัวอีกรอบหนึ่งนางรักคนนี้หล่อนไม่รอดแน่ค่ะ <laughs> แล้วนี่อะไรคะมาอะไรก่อนเขามั่นมากคิดว่าตัวเองผมยาวมากหรอดูนี่ค่ะคือผมหนายาวเข่าดีคือมันยาวใหญ่มากแล้วคือดูตีป้อมเออ <laughs> แล้วคือตีป้อมเร็วมากโอเคสำหรับคลิปนี้ฉันขอตัวลาไปก่อนนะแล้วติดตามกันเยอะๆนะตอนนี้จะ สองพัน sub แล้ว oh my god ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้คนดูทุกคนมีความสุขนะคะไปละบ๊ายบายจุ๊มมัวจุ๊มมัว